ปัญหาของวันนี้เนี่ยคือทหารนี่เขาพร้อมเขาเตรียมแผนไว้ทั้งหมดแล้วนะครับเขามีแผนในการปฏิบัติและเขาคอยแต่วันวอสั่งให้เคลื่อนกำลังว่าให้ปฏิบัติอะไรยังไงที่ไหนนะครับที่เมื่อกี้เอ่อเราคุยกันก็คือว่าวันนี้เนี่ยนายกต้องให้ความมั่นใจกับกองทัพว่าผมจะรับผิดชอบแต่ผู้เดียวในความผิดพลาดหรือในความเลวร้ายอะไรก็ได้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมรับผิดคนเดียวผมเป็นคนสั่งให้กองทัพทำอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยท่านจะได้ใจทั้งประชาชนและได้ใจทั้งกองทัพรับรองได้ว่าสิ่งที่ท่านคิดวาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งที่ผมเอ่อเรียกร้องจากท่านนายกรัฐมนตรีขอให้ประกาศออกมาชัดเจนให้ความมั่นใจกับประชาชนคนไทยและก็กองทัพว่าผมจะรับผิดชอบต่อผู้แต่ผู้เดียว